เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดูบนท้องฟ้านั่น รุนแรงยิ่งนัก นั่นมันศิษย์น้องหลินเสวียนเป็นคนทำหรือ ผู้อาวุโสนั่นมันอะไรเหรอครับ หุบปากอย่าโวกเวก เป็นคลื่นพลังที่รุนแรงยิ่งนัก หวังว่าหลินเสวียนจะรับมือไหวนะ หากไม่ คาดว่าสำนักอาจจะต้องเสียหายอย่างหนักก็เป็นได้ ผู้อาวุโสเมฆดำบนฟ้านั่นเหมือนจะหายไปแล้วขอรับ เหมือนว่าหลินเสวียนจะเอาชนะมันได้แล้ว เฮ้อ จริงเหรอ เป็นน้องหลินเสวียนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ไม่คิดเลยว่าเจ้าคนที่อยู่เบื้องหลังกลุ่มอสูรพวกนี้จะยอมดูพวกมันตายมากกว่าที่จะปรากฏตัว นี่มัน ครั้งนี้ต้องขอบคุณเจ้าแล้ว ไม่เช่นนั้นพวกเราคงไม่สามารถกำจัดพวกมันได้โดยแน่แท้ จริงจังเกินไปแล้วขอรับ เผ่าอสูรไม่ควรมีระดับพลังที่สูงมากนัก แต่อสูรที่มาวันนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่กลุ่มเล็กๆของพวกมันเท่านั้น ข้าคิดว่าที่เจ้าสำนักและผู้อาวุโสคนอื่นๆออกไปนั้น ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การล่อเสือออกจากถ้ำออกจากพวกเขาแน่ เจ้าจะบอกว่าเจ้าสำนักและคนอื่นๆนั้นมีแนวโน้มมากที่จะ ใช่ขอรับ เช่นนั้นตามความคิดของเจ้าในตอนนี้พวกเราควรจะทำอย่างไรดี ผู้อาวุโส เพียงรออยู่ที่สำนักและรอพวกเขากลับมาก็พอแล้ว เช่นนั้นข้าคงทำได้แต่เชื่อใจเจ้าแล้ว และต้องฝากที่เหลือกับเจ้าแล้ว ขอรับ นรกเพลิง เฮ้อ บัดซบจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว หือ นั่นเสียงอะไร ท่านเจ้าสำนัก พลังอมตะของข้าไม่เหลือแล้ว ข้าจะสู้เพื่อยื้อเวลาให้ท่านหลบหนีออกไปเจ้าเองเจ้าค่ะ ฮึ ไม่ต้อง ท่านเจ้าสำนัก ท่านจะทำอะไรกัน เจ้าเห็นหรือไม่ว่าผู้ใดมา กำลังมาเสริมถึง กำลังเสริมมาถึงแล้ว แต่เจ้ายังจะออกไปตายเนี่ยนะ ท่านเจ้าสำนัก หรือว่าตอนนี้พวกเราจะปลอดภัยแล้ว อืม เป็นพวกเราปลอดภัยแล้ว ด้วยสมบัติในมือของหลินเสวียน ต่อให้มีอสูรเช่นนี้อีกสักสิบตัว ก็ไม่จำเป็นต้องกลัว เจ้าก็อยากจะตายเช่นกันหรือ ใครจะตายก็ยังไม่แน่หรอกนะ เจ้าหน้าขน ฮึ มะ มือเปล่า หลินเสวียนรับการโจมตีของมันด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อ มะ ไม่เป็นอะไรเลยหรือ เจ้า เจ้าเป็นผู้ใด หมดแล้วหรือยัง ถ้าเช่นนั้นก็จะได้ถึงตาข้าเสียที เป็นแค่มนุษย์ อย่างไรก็ไม่มีทางทำลายเกาะของข้าได้ ท่านเจ้าสำนักเขาจะใจร้อนเกินไปหรือเปล่าเจ้าคะ หากไร้ซึ่งสมบัติชิ้นนั้น การเอาร่างไปปะทะกับขอบเขตอสูร ขอบเขตมนุษย์อมตะขั้นปลาย ก็ไม่เหมือนก็เหมือนกับเอาไข่ไปกระทบกับหินหรือไงไงคะ เขาอาจจะทำก็ได้ก็ได้ อย่างไรแล้วหลินเสวียนก็ไม่ใช่คนที่จะทำสิ่งใดเกินตัว ตอนนี้เราทำได้เพียงแค่เชื่อใจเขาเท่านั้น อะไรกัน เกาะของข้านี่เป็นไปไม่ได้ เฮ้ อย่าเพิ่งเมอสิ การโจมตีของข้ายังไม่จบเลยนะ กลับหลุมของเจ้าไปเสีย ร่างกายของลินเสวียนไม่ใช่เนื้อกายธรรมดาแล้วอย่างแน่นอน เพียงไม่กี่ปีเขาก็สามารถเติบโตแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ ลินเสวียนนี่เจ้าไปทำสิ่งใดมากันแน่ ลินเสวียน ท่านเจ้าสำนัก เป็นศิษย์ผู้นี้ที่มาช้าทำให้ท่านต้องลำบากแล้ว เชิญท่านท่านเจ้าสำนักลงโทษ แม้ว่าผู้อมตะอย่างเจ้าสำนัก แม้จะเสียแขนไปแต่ก็สามารถฟื้นฟูกลับมาใหม่ได้ แต่ผู้อาวุโสเหล่านี้ที่สิ้นชีพไปจะไม่มีวันกลับมามีชีวิตได้อีก เจ้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไร หากไม่มีเจ้าข้าว่าทุกคนที่นี่คงต้องถูกฝังร่างอยู่ที่นี่เป็นแน่ แต่เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพวกเรากำลังรับมืออสูรอยู่ที่นี่ ที่สำนักก็ถูกกลุ่มอสูรปิดล้อมอยู่ด้วยเช่นกัน หลังจากที่จัดการทางด้านนั้นมาแล้วข้าก็เลยรีบเร่งมา อะไรกัน นี่เราตกลงไปในกลอุบายล่อเสือออกจากภูเขาหรือนี่ ที่สำนักสถานการณ์เลวร้ายมากหรือใช่หรือไม่ ท่านเจ้าสำนักอย่าได้กังวล กลุ่มอสูรที่โจมตีสำนักนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเท่าใดนัก โชคดีจริงๆ โชคดีจริงๆ ท่านเจ้าสำนัก เชิญกินสิ่งนี้ มันสามารถช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของท่านได้ เจ้านี่จิตใจดีเสียจริงๆนะ ฮิฮิ อืม หือ นะนี่ พวกเจ้า เม็ดยาที่หลินเสวียนมอบให้แก่ข้าช่างท้าทายสวรรค์เกินไปแล้ว หลังจากที่ข้ากินข้าวไปข้าก็ทะลวงขอบเขตจากมนุษย์อมตะขั้นต้นไปยังขั้นกลางได้ทันที แขนของข้าก็ฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ตอนนี้ต้องขอบคุณเจ้าแล้วหลินเสวียน เรื่องเล็กน้อย เท่านั้นเองขอรับ เฮ้อ ผู้อาวุโสหลีช่างมีศิษย์ที่ยอดเยี่ยมเสียนี่กระไร กล่าวเกินจริงไปแล้วขอรับ ใช่สิ ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้า กล่าวมาตามตรงเถอะ เจ้าชอบผู้อาวุโสหลี่ใช่หรือไม่ เออ หากเจ้าตอบตกยอมตกลงเป็นเจ้าสำนักอูถิง เมื่อกลับไปในฐานะเจ้าสำนัก ข้าจะตบแต่งเจ้ากับผู้อาวุโสหลี่เจ้าคิดว่าอย่างไรล่ะ และนี่คงจะไม่ดีเท่าไรมากนะขอรับ เอ๋ทำไมเป็นเช่นนั้นเล่า อย่างไรแล้วตอนนี้ข้าก็เป็นถึงเจ้าสำนักนะ ถ้าเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้ ชื่อเสียงของข้าสมควรเสียหายแล้ว หลังจากที่กลับไปข้าจะพาสะใภ้ไปเคาะประตูบ้านเจ้าเอง แค่รออยู่ที่บ้านของเจ้าอย่างสงบเถอะ เช่นนั้นสิทธิ์ของสิทธิ์ชีวิตศิษย์ขึ้นอยู่กับท่านเจ้าสำนักแล้ว แค่เจ้าสำนักออกความคิดข้าก็พึงพอใจมากแล้ว แต่ก็ไม่เลวที่จะให้ท่านเจ้าสำนักไปสำรวจจิตใจของอาจารย์เสียก่อน กิ๊กกิ๊กกิ๊ก แค่มนุษย์เพียงไม่กี่คน การส่งอสูรจากแดนเซียนไปขนาดนั้น อย่างไรแล้วสมควรไม่มีหนทางรอดใดๆ รายงานขอรับ มีชายชุดขาวปรากฏตัวขึ้นที่โลกหยวนจูขอรับ เขาไม่เพียงแต่สังหารอสูรของเราทั้งหมดที่เราส่งไปยังสำนักอมตะอูติง แต่ยังสังหารมังกรเหล็กกระดูกยักษ์ของเราด้วยมือเปล่าอีกด้วยครับ รีบไปให้พ้นหน้าข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังรบกวนการฝึกฝนของข้าอยู่ ข้าขอรับ ข้าน้อยจะรีบไปเดี๋ยวนี้ หากเช่นนี้เรียกว่าการฝึก ฉะนั้นข้าก็อยากจะฝึกแบบนี้ด้วยเช่นกัน หือ ชายในชุดขาวเช่นนั้นหรือ แค่คนในโลกเล็กๆอย่างหยวนจู คิดจะหยุดแผนการแต่ของตระกูลข้าเหรอ ท่านเจ้าสำนัก ท่านคิดว่าจะทำจริงๆหรือ ข้าคิดว่าลืมมันไปเสียจะดีกว่าไหม เชื่อใจข้าเถอะ ข้าที่เป็นถึงเจ้าสำนักถึงกลับมาที่นี่ด้วยตนเอง อาจารย์ของเจ้าจะไม่กล้าเชื่อฟังคำสั่งของข้าได้อย่างไร อ่า นี่ ข้าคิดว่าเรายืนรอที่นี่มานานแล้วนะขอรับ แต่เหมือนอาจารย์จะยังไม่ออกมาเลย ข้าคาดว่าท่านอาจารย์จะต้องไม่อยู่แน่ ดังนั้นวันนี้เราสมควรที่จะ <coughs> ผู้อาวุโสหลี หือ เจ้าถึงขนาดต้องทำให้เจ้าสำนักผู้นี้เชิญเจ้าออกมาด้วยตนเองเลยหรืออย่างไร ไม่รู้ทำไม แต่ข้ารู้สึกมีลางสังหรณ์ที่ไม่ดีบางอย่าง ดูเจ้าทำท่ากลัวเข้าสิ ตอนนี้เจ้าบรรลุขอบเขตอมนุษย์อมตะขั้นกลางแล้วนะ ทั้งพลังต่อสู้ของเจ้าก็เทียบเท่ากับหลู่เหลา ตอนนี้อยู่สูงสุด จุดสูงสุดแล้วด้วยซ้ำ แต่อาจารย์ของเจ้าอยู่เพียงขอบเขตภัยพิบัติขั้นปลาย ดังนั้นเจ้าไม่เห็นจำเป็นต้องกลัวสิ่งใด เออ นั่น ข้ามาถึงที่นี่แล้ว นางจะไม่กล้าตบแต่งกับเจ้าได้อย่างไร มา ไม่ดีแล้ว ท่านเจ้าสำนักกำลังตกอยู่ในอันตราย ระวัง น่ากลัวเกินไปแล้ว ท่านเจ้าสำนักปลอดภัยดีหรือไม่ ผู้อาวุโสหลีถึงขนาดเก็บงำความแข็งแกร่งไว้ถึงเพียงนี้ ท่านเจ้าสำนักเป็นอันตรายเป็นอันใดหรือไม่ ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ข้าไม่เป็นไร ไม่แปลกใจว่าทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้แล้ว แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จ นี่เจ้าไม่ได้แกล้งข้าเล่นหรอกใช่ไหม ข้าข้าไม่รู้เรื่องเลยนะขอรับ ว่าอาจารย์จะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ แม้ว่าข้าจะรู้ว่าอาจารย์นั้นไม่ได้ง่ายดายดังที่ตาเห็น แต่ก็ไม่คิดว่านางจะน่ากลัวถึงเพียงนี้ เจ้าไม่รู้เลยจริงๆหรือ นะ แน่นอน